สวัสดีค่ะพบกับรายการ Check in Now รายการที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับสถานที่ท่องเที่ยวมากมายหลากหลายรูปแบบค่ะสำหรับวันนี้ค่ะโบมี navigator ส่วนตัวที่จะพาพวกเราไปเที่ยวกันนะคะ พี่คนนี้เนี่ยเขาเป็นผู้ชายน่ารักค่ะ วันนี้เนี่ยเขาเรียกได้ว่าอาสาดีกว่าเนาะพาพวกเราเนี่ยไปเที่ยวกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้โบหาพี่เขาไม่เจอไม่รู้ว่าไปซนอยู่แถวไหนแล้วนะคะ
อยู่นี่
เอ้าไปทำอะไรที่นั่นน่ะ
ศึกษาแผนที่
เหนื่อยไหมคะไปอยู่ข้างหลังนู้นน่ะ
โอ้ย <laughs> ไม่เหนื่อยคัน
โอเคค่ะนี่นะคะคือพี่เต้ยนะคะวุฒิศักดิ์จันศรีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหดูสิหญ้าเต็มเลยแอบไปกินมา <laughs> แล้ววันนี้เนี่ยพี่เต้ยจะพาโบไปเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ห้วยตึงเฒ่านะครั
อ๋อจริงดิเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะโบก็จะพาทุกๆคนเนี่ยมา
บ
check in กันที่
ห้วยตึงเฒ่า
ไปกันเลยค่ะ
ครับ
อ้าวเฮ้ยไปไหนอ่ะ เอ้าไปไหนเอ้าเหรอเอ้ยไปด้วย
นี่ก็เป็นกิจกรรมทางศาสนาที่แรกตามแผนที่นะครับเราไปไหว้พระข้างบนกันอีกกันดีกว่า
โอเคค่ะป่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ไหว้พระกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่เต้ยคะมีที่ไหนไปต่ออีกเอ่ย
เดี๋ยวพี่จะพาน้องโบและท่านผู้ชมนะครับไปยืดเส้นยืดสายกันต่อ
เฮ้ยไปที่ไหนอะมีอีกเหรอ
ตามมาแล้วกันครับผม
เฮ้ยไปด้วย
ครับ เช่าเป็ดครับ ป้าไปไหนไม่รู้ป้าครับ เอาเงินมาให้ครับ
ฮะ
เราจะได้ขี่หงส์กันแล้วนะครับ
เอาชั่วโมง
สองคนครับสองคน
เอาชั่วโมงว่าครึ่งครับ
เอา กึ่งชั่วโมงพอแล้วครับ
ครึ่งชั่วโมงเนาะ
นี่ภาษาล้านนาแต่น้องสาวผมไปห้องน้ำเดียวมาครับ
ได้ดังเดี๋ยวว่าลงเวลาไปฮือนะผม
น้องสาวผมตัวอ้วนๆนะครับ
จ้า ได้เดี๋ยวปีหน้ามาเอาตังทอนหน่อยเลย <laughs> เดี๋ยว
ดูครับป้าเขาบอกปีหน้ามาเอาเงินทอน <laughs> หารู้ไหมจะปั่นเป็ดกลับบ้านเลย มันโครงเครงมากเลย ถอยหลัง เขาบอกว่า หน้าเลี้ยวซ้าย ดันหน้าเลี้ยวซ้ายแล้วทำไมมันไม่เลี้ยว มันไม่เลี้ยว
โอ้ยคุณผู้ชมคะตอนนี้พี่เตยมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ค่ะ สิ่งที่เหลือไว้ให้โบก็คือเป็นตั๋วนะคะที่จะได้ขี่หงส์ค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้คุณป้าเขาบอกว่าพี่ชายหนูฝากไว้ให้นะคะ แต่ตอนนี้มันอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยหาไม่เจอเนี่ยเดี๋ยวต้องหามันก่อนไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย หนีไปเที่ยวค่ะคุณผู้ชมดูมัน เฮ้ยทำไมไม่รอกันเนี่ยฮะตามหาตั้งนานทำไมทิ้งแบบนี้เนี่ย
มาแล้วยังดีกว่ามาช้า
จะขึ้นด้วยจะขึ้นด้วย
เขาบอกนะ ว่าดันไปข้างหน้าเลี้ยวซ้ายดันไปข้างหลังเลี้ยวขวาไม่ดันไม่ไป ไป
เอาละค่ะหลังจากปั่นเป็ดกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านมาเจอกับ Sky Jungle นะคะ
Jungle
ที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นเป็นชาวต่างชาตินะคะ นิยมมาเล่นกันมากๆเลย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเร็วมากนี่ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ เพื่อที่จะไป
ชาวต่างชาติ
พร้อมลุยลุยไหม
เย่พร้อมลุยผมเป็นชาวต่างชาติผู้สิตลอดเฉลยเฉลยเฉลย
โอเค
ไป
ไปกันเลยค่ะ
ครับผม ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดเริ่มต้นแล้วนะครับเหนื่อยนิดนึงไปเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกัน
See, I was on the verge of breaking down. The silence sometimes can
1 2 3 ไปโอ้ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับ500 เมตรจากทุกทีเราข้ามมา80 เมตรเดี๋ยวไปดูกัน
Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door.
เป็นไงบ้างสนุกไหม
สนุกมากเลยอยากให้ท่านผู้ชมมาเล่นเลย
ต้องมาลองเลยใช่ไหม
แค่ดูเฉยๆอะไม่เท่าไหร่ต้องเล่นครับเป็นไงล่ะหิวข้าวเลยตอนนี้
<laughs> น่าหิวแล้วเหมือนกันนั่งรอจนหิวเลยเนี่ย
ป่ะงั้นเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันนะครับ
โอเคค่ะป้า โอ้โหพี่เต้ยอาหารน่ากินมากเลยมีอะไรบ้างคะเนี่ยพี่เต้ยสั่งอะไรไปบ้างเอ่ย
ใกล้มือที่สุดนะครับก็เป็นต้มยำไข่ปลาไข่เยี่ยวมาครับต่อไปไข่เยี่ยวมาผัดผักรวมลาบอะไร
ลาบอีสาน
แล้วนี่ก็คือปลาทับทิมทอดสมุนไพรและนี่ไคลแม็กเลยกุ้งเต้น
หิวแล้วอ่ะกินข้าวกันเถอะ
งั้นเรามากินข้าวกันดีกว่าครับ
โอ้ยอิ่มจังเลยอร่อยมากเลยนะที่นี่เนี่ยพี่เต้ยที่นี่เนี่ยทำไมมันถึงต้องชื่อห้วยตึงเฒ่าด้วย
ห้วยตึงเฒ่าเนี่ยมันมี3พยางค์ห้วยก็คือแม่น้ำลำธารส่วนตึงเนี่ยจะมีต้นไม้อยู่พันหนึ่งชื่อว่าตองตึงและที่เนี่ยมีอายุมานานมากแล้วก็เลยเป็นเท่า
อ๋อนี่คือที่มาของมัน
ใช่ใช่ใช่
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะคะก็คือจุดพักรถ ATV นะของ The Peak Adventure นะคะซึ่งที่นี่ก็ให้บริการรถ ATV ค่ะและตอนนี้นะคะโบก็ได้นั่งอยู่กับพี่น็อตนะคะซึ่งตอนนี้ก็ดูแล ATV ของที่นี่อยู่นะคะเดี๋ยวโบขอตัวไปขี่ ATV กับพี่น็อตก่อนนะคะ
This room for two. One thing I've left to do. Discover me, discovering you. 1 mile to every inch of your skin like porcelain.
ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องมากๆเลยนะคะที่พาโมออกไปขี่ ATV เล่นนะคะขอบคุณมากค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกแล้วก็ทั้งมัน มาก
ผมก็เลยพาท่านผู้ชมกับน้องโบเนี่ยมาสถานีสุดท้ายของผม
เรามานวดเท้ากันค่ะ ที่นี่นะรู้สึกว่ามีบริการครบทุกอย่างเลยใช่ปะตั้งแต่เราเข้ามาเนี่ยเรามาร้านอาหารเราไปปั่นเป็ดเราไปโหนสลิงแล้วก็เราก็ไปขี่ ATV เนาะก็ที่สุดท้ายเนี่ยเราก็จะมาผ่อนคลายกันด้วยบริการนวดตัวแล้วก็นวดฝ่าเท้าด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่น้องโบขอ
เต้ยก็ขอ
<laughs> เหนื่อยละสิ
นวดเท้าเสร็จแล้วมานวดหัวต่อ
<laughs> เฮ้ยอะไรอ่ะพี่เต้ยมาหลับทิ้งกันอย่างนี้ได้ไงเอางี้ดีกว่าค่ะเดี๋ยวไหนๆก็นวดตัวกันแล้วเนาะก็ปล่อยเขาหลับไปเถอะเราไปติดตามข่าวคราวในเชียงใหม่บ้านเราดีกว่าค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปชมกันในช่วง Activity Highlight ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงกันบ้างกับกิจกรรมที่นำมาฝากกันนะคะสำหรับกิจกรรมหน้านะคะเราจะนำกิจกรรมไหนกลับมาฝากกันก็ติดตามกันได้ในช่วง Activity Highlight ของรายการเราค่ะคุณผู้ชมนะคะสามารถติชมรายการได้ที่ www.chiangmaieasylife.com นะคะหรือทาง Facebook www.facebook.com/theeasylife และแน่นอนค่ะอย่าลืมติดตามชมรายการของเรานะคะทางช่อง Sound Ha Channel เวลา 3:30 นถึง 3:45 นทาง WeTV Cable TV ของคนเชียงใหม่และสำหรับทริปนี้นะคะจะสนุกสนานเฮฮาอย่างนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพิธีกรรับเชิญที่แสนน่ารักคนนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่เต้ยวุฒิศักดิ์จันศรีมากๆค่ะขอบคุณค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะทริปหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไป check in กันที่ไหนติดตามชมเราได้ในรายการ Check in Now สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
นะ เฮ้ยนี่ไปไหนต่อดีเนี่ย
ไปไหนก็ไปไปไหนก็ไปไปเลย
ดูเดดูเด เฮ้ย
เฮ้ย
ดูคนดีดูที่งานดูลูกหลานดูที่ความเคารพ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
อ๋อนะ
ค่ะ
เราก็ว่าเราไปทำงานกันต่อ
<laughs> ทำอะไรกัน
Well, I don't wanna break.